สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเอมอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอมี่ Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอมก็จะพาทุกคนนะคะ มาปลูกต้นไผ่กันค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนก็กำลังขุดหลุมอยู่นะคะ ถ้าจะเรียกว่าป่าไผ่อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีทั้งต้นไม้แล้วก็ กอไผ่นะคะ ที่แฟนได้ปลูกไว้นะคะ มีต้นไม้ด้วยค่ะ เป็นสวนป่าเลยก็ว่าได้นะคะ หลังจากที่เราขุดหลุมได้ที่แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เราก็นำเบี้ยไผ่อะค่ะ แกะถุงแล้วก็เอาลงไปเลยค่ะ กลบดินนะคะ เราจะเอาเศษฟางหรือว่าเศษหญ้าก็ได้นะคะ กลบบนผิวหน้าของ ต้นไผ่ที่เราปลูกค่ะ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ความชุ่มชื้นนิดนึงค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลืมกลบดินค่ะทุกคน กลบดินลงไปค่ะ ทำไมเบี้ยไผ่ไม่มีใบคะคุณยัน
ใบมันหล่น
ใบมันหล่น
ตาย
เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นไผ่นะคะ เพื่อนๆของเขานะคะ ที่เราปลูกแล้วมันโตแล้วนะคะ อันนี้คือเพิ่งปลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเป็นหน่อไม้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ที่อายุประมาณสองปีนะคะ แต่ว่า ส่วนมากแล้ว เราไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ เราปลูกทิ้งไว้เลย นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูหน่อมันดีกว่า เจอหน่อมันแล้วค่ะทุกคน นี่ไง หน่อใหญ่มาก มันจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ อันนี้ชื่อของเขาก็คือไผ่กิมซุนนะคะ ไผ่ตงลืมแล้งนะคะ นี่ ไผ่หวานค่ะ จะแกงหรือว่าจะทำห่อหมกก็อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้กอนี้ก็สองปีแล้วค่ะ เราปลูกทิ้งไว้ ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ เพราะว่าไปอยู่ต่างจังหวัดมา นี่ นี่ก็เป็นอีกหน่อหนึ่งค่ะทุกคน นี่ใหญ่มากเลยค่ะ อ่า ต่อไปเราก็จะดูแลนะคะ แล้วก็ ตัดตอน ตัดกิ่งอะค่ะ ตอนกิ่งขายเหมือนกันนะคะ ที่สวน ก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันยังรกอยู่ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเรา ถางป่าออกถางหญ้าออก เดี๋ยวคงจะให้ คุณยันได้มารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆค่ะทุกคน กอนี้ก็มีค่ะ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังเริ่มออกนะคะ เพราะว่าฝนตก แต่ว่าปีนี้น้ำฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ อืม ตอนนี้คุณยันจะปลูกไผ่อะไรคะ
ตัวนี้เป็นไผ่บงหวานกินหน่อสด
อ๋อ
สามารถกินสดได้ก็ไม่ต้องต้ม
ค่ะ
ลูกชายชอบกินเลยปลูก ทำเอง ฮะ
คือแท้ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งอันนั้น
โอ้
ขุดฝุ่นในหันขุดกองเมียนกองเมียน ยืนเอาหัวออกมา ทางแถว
ป๊าด สมจามโพดทะยาย จนหมากยางตก
จามแห้งโจดแย่ ใจ กรอบครับ ไผ่ต้มอินโดจีน